เตรียมตัวออกเดินทางได้ อันนี้รถขนคนนะครับ นักขี่และลูกค้าและเพื่อนๆเรา นี่ครับ
แอร์เย็นเพลงเพราะ
ไปแบบราชนิกูล ครับ นี่นะนี่อันนี้เป็นรถขนมอเตอร์ไซค์ของเรา รถ service เอาไว้ขนของ ขนอุปกรณ์ขับขี่ของพวกเรา จานใจเย็น โอ้ เต็มหน้าเลย เรียบร้อยไปแล้ว เอาจามัว นี่ครับเรียบร้อย เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับทีมเวิร์กทีมเวิร์กครับ ทีมเวิร์คครับ นี่นะครับเปลี่ยนยางกลางป่าครับ เรามาเชียร์ เปลี่ยนยางกลางป่าครับ โอ้ยสุดเสียง ได้นะครับชื่ออะไรครับพี่ ครับโอ้ช่างต้นครับช่างต้นครับบริการงัดยางให้ถึงที่ครับค่ายางใน80 บาทแต่ว่าค่าแรง 3,500 ครับ <laughs> โทรเรียกได้นะครับ จะว่าไง เอาดิ ผู้นำ
นี่กันมาเนี่ยฮะ
พี่ไม่ได้เอาใจมาเลยอะ เอามาแต่ปอด นี่โหเติมลมกลางป่าครับ วิธีการเติมลมครับรถคันนี้ ปั๊มใหญ่เลย ตั้งต้นปั๊มใหญ่เลยนะครับ ลมป่ะ นี่ครับมาริโอเอ็ก กับ มิสเตอร์ชิน เรียกผู้นำหนองยาป้องหน่อยเร็ว
ร้องแล้ว ร้องแล้วโอ้ฮะโอ้ฮะแล้วร้องแล้วเมื่อกี้ตอนในโค้งนะโอ้
แต่ไม่ชินไหม แต่ไม่ชินชอบจัดอ่ะ
ผู้นำหนองยาป้องเป็นไง
ร้องโอ้เลยไอ้เหี้ย
สุดเสียงไม่พังให้มันรู้ไปไม่พังให้มันรู้ไปไม่พังให้มันรู้ไป ไม่พังวันนี้มันจะพังวันไหน เส้นทางนี้แค่คนเดินยังล้ม มาทำอะไรกันที่นี่ นี่ครับ เหนื่อยชิบหาย แต่เพื่อนมาเราก็ต้องมา นี่นะครับ โอ้ย ออกมาแล้ว เละกันทุกคน ดูจากสภาพ นี่รถ ฝรั่ง ดูสภาพแต่ละคัน เนี่ยจ้ะ ตอนนี้อากาศปลอดโปร่งไม่มีฝนเลยนะครับ ผาตัด วิวแบบ พาโนรามา สวยมาก โอ้ มองไป สวยจัด โอ้ยกล้อข้ามน้ำหน่อยยกล้อหน่อยยกล้อข้ามน้ำ
ไปครับไปครับไปครับ
เออครับไป โอ้โห ลูกเละไปเลย โอ้จ๋าไม่ยกล้อเลย นี่ครับผู้ร่วมชะตากรรมมาแล้วน้ำมันหมดแล้วหนึ่งคัน นั่นแน่ พูดไป พูดไปพูดไปจ๋าพูดไป
คนนำทางครับ อนาคตเราจะมีอะไรนะครับ
ATV UTV
ครับผม
บริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะครับพามาชมวิวสวยๆอย่างนี้ ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาหุบเขาจริงๆ สวยมาก ขอสูดอากาศบริสุทธิ์ซะหน่อยนะครับ สวยจริงๆ วันนี้อากาศดีไม่มีฝนเลยสวยยอด สุดยอดครับ ครั้งที่สองครับ เดี๋ยว ภูแก้วรีสอร์ทครับ วันนี้จานบีจะมาฝึกวิชาบนผาตัด รถเหยียบไม่เป็นไรนะครับ
มันรู้สึกบ้านไหนไหน อยากขยับ
เฮ้ยยืนด้วยยืนบนรถด้วย
เอาลงด้วยโอ้
โอ้โห ไม่ไหว เหมือนหมอนวดเลย ครับจุดชมวิวผาตัด สวยมาก
นี่จะปลูกบ้าน
สกูปปี้ยังมาได้เลยนะครับผาตัด
ตรงไหนเขาเรียกว่าเนินรับแขก
ขี่พี่ขี่สกูปปี้ทีเฮียวิบากอายเลย KTM ฮัสวาน่าแม่งไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยดูสกูปปี้ยังขึ้นได้เลยเนี่ย เรียบร้อย บอกว่าผัวทำทรงเมียทำงาน นั่นแน่ผัวทำทรง
ผัวทำทรงเมียทำงาน
ใช้ได้
ผัวท่องเที่ยว เมียทำงาน
นะครับ
นี่ไงพี่
รั่วจุก
นี่ไง จุดพี่เนี่ย เอามือทางอะรู้เลยเนี่ย
อ๋อเฮียรั่วรูนี้ งั้นแสดงสภาพเป็นไงบอส
หมดจะถึงแล้วเนี่ยพี่ รอบนึงแล้วน่าจะไม่เหลือแล้ว
เฮียกาขี่บทมายางแตกชัวร์
ถึง
เห็นลวดแล้ว
เห็นแดง
เรียบร้อย